สวัสดีครับ ผู้แทนสหกรณ์สมาชิกที่เคารพทุกท่าน ผมพันตำรวจเอกณพลบุญประสิทธิ์ ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 อดีตนายกสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจ ผู้สมัคร กรรมการดำเนินการหมายเลข 6 ในนามของทีมเฉลิมพล ผม เป็นนักสหกรณ์ รุ่นใหม่ มีความมุ่งมั่นในการทำงานด้วยความโปร่งใส เน้นการทำงาน ตามแนวนโยบาย ของทีมเฉลิมพลทั้ง 8 ด้าน เช่น ปรับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ให้อยู่ในอัตราที่เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจ ประสานความร่วมมือ กับสถาบันการเงินและธนาคารพาณิชย์ เป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ เพื่อให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่สหกรณ์สมาชิก เช่น เป็นศูนย์กลางทางการเงินของสหกรณ์สมาชิกอย่างแท้จริง ทั้งด้านการออม การลงทุน และการให้สินเชื่อแก่สหกรณ์สมาชิก เป็นศูนย์กลางทางเทคโนโลยีสารสนเทศของสหกรณ์สมาชิก เป็นศูนย์กลางการจัดสวัสดิการของสหกรณ์ออมทรัพย์ สร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ เป็นผู้นำการพัฒนาองค์กรแบบมืออาชีพ เป็นองค์กรที่เชื่อมโยงเครือข่าย ความร่วมมือในกระบวนการสหกรณ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ กรุณาเชื่อมั่น การทำงาน ของทีมเฉลิมพล ทีมเฉลิมพล ประกอบไปด้วย ผู้มีประสบการณ์งานสหกรณ์ จากทั่วทุกภูมิภาคและทุกสาขาอาชีพ ให้บริหารงาน อย่างต่อเนื่อง โปรดเลือก ทีมเฉลิมพล ประธานกรรมการ หมายเลข 1 กรรมการดำเนินงานหมายเลข 1 ถึง 8 แบบยกทีมครับ ขอบคุณครับ